สหรัฐอเมริกามาเรื่องแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยหนี้ทะลุไปถึง สามสิบสาม trillion ดอลลาร์ครับ นักลงทุนระดับโลกกูรูชื่อดังนะครับ คุณเรดิโอเนี่ยออกมาเตือนเลยนะว่า อเมริกากำลังเกิดวิกฤตหนี้นะครับ รวมถึงว่าการเติบโตต่อจากนี้จะช้ากว่าเดิมอีกด้วย มีความเสี่ยงในเกิดตัว government shutdown ครับ เกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้ หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกกดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของวิกฤตหนี้ของทางสหรัฐอเมริกาครับ ล่าสุดนะครับคุณเรย์ ดาลิโอเนี่ยกูรูนักลงทุนชื่อดังนะครับเจ้าของ hedge fund อันดับหนึ่งของโลก Bridgewater เนี่ยออกมาเตือนด้วยนะครับว่าอเมริกาเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตหนี้อันยิ่งใหญ่ครับซึ่งใครที่ติดตามคุณเรย์ก็จะรู้ว่าเรย์เนี่ยมีความคิดที่แบบว่าโลกค่อนข้างขับเคลื่อนไปแล้วจีนจะเป็นผู้ท้าชิงคนใหม่แทนอเมริกานะครับตอนนี้เขาบอกว่าทางการคลังของสหรัฐเนี่ยครับมีความเสี่ยงนะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว ปัจจุบันนะครับหนี้สาธารณะของทางอเมริกาเนี่ยทะลุ สามสิบสาม ล้านล้านดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยก็ได้ อีกทั้งมีความกดดันให้รัฐบาลเนี่ยเกิดสภาวะ government shutdown ครับหลายคนจะสงสัยว่าไอ้ตัว government shutdown เนี่ยคืออะไรนะครับก็คือการที่รัฐบาลสหรัฐเนี่ยจำเป็นต้องยุติการจ่ายงบประมาณให้กับหน่วยงานต่างๆครับเป็นการชั่วคราวนะเนื่องจากไม่สามารถผ่านร่างกฎหมายงบประมาณได้ทันเวลานั่นเองครับพูดง่ายๆคือไม่มีเงินจ่ายในช่วงเวลาหนึ่งทำให้ต้องปิดตัวชั่วคราวหรือแบบว่า leave without pay นั่นแหละฮะพนักงานภาครัฐเนี่ยครับที่ไม่ได้อยู่ตำแหน่งที่สำคัญนะครับจะต้องหยุดทำงานนะโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนด้วยนะครับก็รอจนกว่าจะร่างงบประมาณสำเร็จนั่นแหละครับหากถามว่ามันน่ากลัวไหมก็ต้องบอกว่าสิ่งนี้ก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับและเกิดขึ้นหลายครั้งด้วยนะล่าสุดในสมัยคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับปิดตัวไปกว่า สามสิบสี่ วันครับแต่ถึงจะไม่ใช่เรื่องใหม่และก็เป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายจนแบบทุกอย่างมันพังทลายลงก็ตามนะครับแต่อเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่เศรษฐกิจขนาดใหญ่มากๆครับการที่ให้ภาครัฐนะครับหน่วยงานบางหน่วยงานหรือประชากรเนี่ยหยุดตัวลงมาเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อตัว จี ดี พี ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นสารได้ออกมารายงานด้วยว่าถ้าหยุดไป หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยจะติดลบไปกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับพูดง่ายๆคือว่ายิ่งยืดเยื้อนานเนี่ยยิ่งเสียหายนั่นเองฮะซึ่งประเด็นล่าสุดที่มีปัญหากันนะครับนั่นคืออเมริกาเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะตกลงเรื่องของตัวงบประมาณได้ครับเพราะว่าคุณโจไบเดนเนี่ยก็ต้องการใช้เงินส่วนหนึ่งนะในการช่วยเหลือทางยูเครนด้วยนะครับและต้องใช้เงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจจนทำให้งบประมาณเนี่ยแหมค่อนข้างตึงตัวเลยครับในขณะที่แบบหนี้ก็เพิ่มตัวสูงขึ้นมากนะครับใช้จ่ายก็เยอะแยะนะครับทำให้ฝ่ายค้านเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยก็คัดค้านอย่างหนักนั่นแหละจึงทำให้ตัวงบประมาณเนี่ยครับตกลงกันไม่ได้นั่นเองครับปัจจุบันนะครับระดับหนี้ของอเมริกาเนี่ยสูงถึง สามสิบสาม trillion ดอลลาร์นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาหลังๆอีกด้วยตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับรวมถึงการจับจ่าย spending อย่างหนักนะฮะอันเนื่องมาจากดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูงอเมริกาเนี่ยหนี้เยอะอยู่แล้วนะครับแต่พอดอกเบี้ยเยอะเนี่ยภาระดอกเบี้ยมันก็เลยเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวแบบทวีคูณครับเรริโอบอกว่านะครับในช่วงหลังๆเนี่ยอเมริกามีการใช้จ่ายงบประมาณเพิ่มขึ้นถึง ห้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วงปี สิบเก้า ถึงปี ยี่สิบเอ็ด นั่นเองได้แก่การลดหย่อนภาษีนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็กระตุ้นภาคจับจ่ายใช้สอยของประชาชนเช่นตัวโควิด สิบเก้า ก็เรียกว่าหนี้เนี่ยบวมอย่างรวดเร็วครับอีกทั้งครับตัวภาระดอกเบี้ยเนี่ยยังสูงขึ้นมากเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสิบปีของอเมริกานะอยู่ที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็เรียกว่าสูงที่สุดในรอบ สิบหก ปีเลยทีเดียวกล่าวคือดอกเบี้ยเนี่ยก็สูงแบบว่ากว่าเดิมหลายเท่านะครับเมื่อก่อนเนี่ยเข้าใกล้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำวันนี้เนี่ยตัว Fed Fund Rate อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสองห้า นะครับเรเรโอเนี่ยจึงมองว่าไอ้ภาระหนี้ตรงนี้เนี่ยรวมถึงดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยจะกดดันนะครับให้เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเติบโตได้ยากยิ่งขึ้นไปอีกครับอนาคตเนี่ยอาจจะเหลือศูนย์หรือไม่ก็เป็นหนึ่งหรือสองเท่านั้นนะครับอีกทั้งการขึ้นดอกเบี้ยอย่างหนักหน่วงของทางเฟดนี่นะครับทำให้ในภาคธนาคารเนี่ยเกิดการล้มละลายเป็นวงกว้างครับซึ่งเรเนี่ยเคยออกมาเตือนด้วยนะครับว่าการล้มของตัว เอส วี วี Bank นะครับอาจจะเป็นโดมิโนทำให้ตลาดเนี่ยพังได้เลยนะฮะในอดีตเราก็เห็นพวกการล้มละลายในปี สองพันแปดถูกไหมครับที่แบงก์ล้ม bank run เนี่ยนะครับขาดสภาพคล่องคนแห่ไปถอนเงินก็ลุกลามกันเป็นทอดๆครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีให้เห็นแล้วนะครับแต่ว่าทางเฟดเองเนี่ยก็ยังทำนโยบายในการเพิ่มสภาพคล่องให้กับทางฝั่งธนาคารพาณิชย์เช่นเดียวกันปัจจุบันนะครับมาตรการการเพิ่มสภาพคล่องของเฟดเนี่ยตัว บี ที เอฟ พี นี่นะครับพุ่งทะลุไปถึงหนึ่งร้อย billion หรือว่า หนึ่งแสนล้านเหรียญเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับกล่าวคือก็ต้องใช้เงินเพิ่มสภาพคล่องให้แบงก์เนี่ยค่อนข้างมากเลยครับดังนั้นเนี่ยหากมองในภาพรวมแล้วนะครับไม่ใช่แค่จีนที่กำลังหนักหน่วงนะฮะหรือว่าไทยแล้วที่ถูกกดดันอย่างหนักนะอเมริกาประเทศที่ยักษ์ใหญ่เองก็ถูกกดดันอย่างหนักเรื่องของหนี้ที่เติบโตเยอะภาระดอกเบี้ยที่บานนะครับรวมถึงงบประมาณที่ก็ต้องใช้จ่ายอย่างหนักหน่วงด้วยและก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Fitch Rating เนี่ยนะครับออกมา downgrade นะหั่นเลยนะจาก Triple A ครับเหลือเพียงแค่ Double A plus เท่านั้นนะครับเนื่องจากปัญหาเรื่องของเพดานหนี้แล้วก็ปัจจัยด้านการเมืองนั่นเองและไม่พอนะครับบริษัทจัดอันดับ rating ตัวท็อปตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือทาง Moody เนี่ยออกมาเตือนด้วยนะครับว่าอาจจะต้องลดอันดับ rating ของทางอเมริกาหากเกิดสภาวะ government shutdown ครับถึงแม้ว่าทางการคลังนะครับคุณเจนเยเลนออกมาบอกเลยว่าการที่ downgrade สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระนะครับข้อมูลที่เอามาหั่นเกรดตรงนี้เนี่ยแหมก็เป็นข้อมูลที่ล้าหลังครับก็หมายความว่าแกก็ยังคงมั่นใจอเมริกายังคงแกร่งมากๆอยู่ดีนั่นเองนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดแบบแกหรือเปล่านะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีการเทขายตัวพันธบัตรออกมาจากหลายภาคส่วนครับทั้งซาอุดิอาระเบียทั้งจีนทั้งตัวญี่ปุ่นเองก็ตามทำให้ bond yield เนี่ยดีดสูงไปเป็นในรอบ สิบหก ปีนะครับรวมถึงราคาพลังงานราคาน้ำมันเนี่ยยังคงดีดกลับตัวสูงขึ้นอีกด้วยอันเนื่องมาจากว่ากลุ่ม บริกส์ นะครับหรือแม้กระทั่งกลุ่มของ โอเปก เนี่ยนะฮะไม่ได้เชื่อฟังของอเมริกาซะทีเดียวยังคงหั่นกำลังการผลิตนะครับทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยครับแต่เนี่ยก็กดดันให้เกิดเงินเฟ้อที่จะกลับมานะครับเฟดเองก็ไม่กล้าจะลดดอกเบี้ยแล้วก็บอกว่ายังคงค้านดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ยถึงปีหน้านู่นเลยครับดังนั้นเนี่ยโดยรวมแล้วนะครับความกดดันอเมริกายังหนักหน่วงจริงๆนะครับเนื่องจากเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีแล้วนะครับดอกเบี้ยที่สูงนะฮะ government shutdown อีกรวมถึงภาวะวิกฤตหนี้เนี่ยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับเรียกว่าร่วงยับเลยครับเอาจริงๆก็ไม่ใช่แค่อเมริกานะหุ้นไทยเองก็ร่วงครับบอนด์ก็ร่วงทองคำเองก็ไม่รอดครับโจไปก็เริ่มเห็นเขาๆนะครับของอาร์มาเกดดอนนะที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นนะครับอย่างที่คุณไมเคิลเบอรี่เนี่ยทำการ short ไปราวๆ ห้าหมื่น ล้านบาทครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแกเลยไม่รู้การ short ครั้งนี้จะทำเงินให้เขามหาศาลมากแค่ไหน หรือว่าเขาเนี่ยจะหน้าหงายเงิบตามไปนะครับต่อไปเนี่ยไปดูมุมมองของคุณปีเตอร์ชิปกันบ้างดีกว่านะครับก็เป็นกูรูสายทองคำคนหนึ่งเลยนะฮะบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ย bond yield ยังเติบโตขึ้นแบบนี้นี่นะครับเรามีเวลาเพียงแค่ไม่กี่อาทิตย์เท่านั้นครับจะเกิดเหตุการณ์แบงค์พังแบงค์ล้มกันระเนระนาดและทำให้เกิดการพิมพ์เงินครั้งใหญ่เข้ามาอุดรอยรั่วนะครับมาอุ้มแบงค์อย่างที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันแปด นั่นเองและคำว่าการพิมพ์เงินมาอุ้มเนี่ยเป็นทางที่จะหยุดวิกฤตตัวนี้ได้นั่นเองครับและเขายังบอกอีกนะครับว่าอเมริกาตอนนี้เนี่ยไม่มีปัญญาจะจ่ายตัวดอกเบี้ยได้แล้วนะครับเพราะว่าหนี้เนี่ยมหาศาลเหลือเกินอีกอย่างนึงก็ต้องมาจ่ายหนี้คืนให้กับเจ้าหนี้นะครับเพราะเขาต้องการเงินของพวกเขาคืนถูกต้องไหมฮะสุดท้ายเนี่ยเฟดจะกลายเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ที่ต้องมาไล่ซื้อหนี้อเมริกาเหมือนเดิมนั่นเองครับและสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่นานต่อจากนี้ครับและคุณปีเตอร์ชิฟบอกอีกนะครับว่าเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยจะไปกันใหญ่เกินกว่าที่ควบคุมได้ด้วยให้ระวังกันให้ดีและนี่คือหน้าตาความกังวลในหลายกูรูนะครับทั้งคุณปีเตอร์ชิปเองนะฮะที่เป็นกองแช่งอยู่แล้วเนี่ยก็มองว่าเฟดเนี่ยแหมไม่ไหวเราก็ต้องทำการกลับลำอุ้มคืนแล้วเงินเฟ้อจะเป็นผู้ชนะหรือไม่ก็เศรษฐกิจก็พังทลายนะครับฝั่งของคุณไมเคิลโบลี่เนี่ยแก short เอาไว้แล้วนะฮะคุณเรย์บอกว่าภาระหนี้ที่หนักหน่วงเนี่ยยังไงมันก็ไปได้ยากนะครับการเติบโตเนี่ยได้เห็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับไม่ได้เติบโตอะไรที่มากกว่านี้เลยและนี่มันนับเรื่องของความเสี่ยงที่เกิด government shutdown ด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดจริงๆเนี่ยนะโดนหั่นเครดิตยับนะครับรวมถึงการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยยิ่งนานยิ่งน่วมอาจจะลดไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ เองก็เป็นไปได้ครับก็เรียกว่าไม่ใช่แค่เราไม่ใช่แค่แถบเอเชียยังโดนกดดันหนักนะครับอเมริกาเองก็โดนไม่น้อยครับประเทศแม่แท้ๆและเพื่อนๆคิดเห็นว่ากันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับที่ตามใจฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับเป็น premium content เนี่ยผมมีห้องเรียนวงในนะให้เพื่อนๆกดจอยสมัครข้างล่างนี้ได้เลยนะก็มีคอนเทนต์ให้กันแทบทุกวันเลยครับคนไทยนักลงทุนที่ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่แล้วช่วงนี้เป็นช่วงของเรื่องต่อนะครับมีข้อมูลมากกว่าก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วขอบคุณทุกคนที่ฟังจบและสุดท้ายเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.